โอ้ทำอะไรกันทำอะไรกัน
ซ่อมโกงสถินมันกัดกงขาด
นั่นบอกผู้ซอย
เอ้ยเบิ่งซื่อ
คือว่าจะให้เจ้าของหาผักกาดไปให้แม่ผักกาดไอ้ใบเขียวๆดอกเหลืองๆนั่นเด้อ
ๆอุ้ยน้ำมันกวางตุ้งไม่ใช่ผักกาด
เออแถวบ้านเอิ้นผักกาด
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ว่าสิเอามาใส่หนึ่งปลาแม่ว่าสิไปเลาะหาปลานิลมันหนึ่งใส่ซั่นดอก
เฮ้ยไปยิงตรงกอไผ่นั่นเหรอที่เก่าอ่ะ
แม่นแม่นปลานิลมันเข้าดีหม้องหั้น
โอ้ยไปด้วยดิอยากไปกินข้าวปลาน้ำ
โอ้ยบ่ต้องไปดอกไปแป๊บเดียวได้ปลาก็สิกลับเลย
โอ้
หาผักกาดแล้วไว้ให้อะ
เออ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 
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ครัวปลาแดกวันนี้พาพี่น้องมา ขึ้นกอไผ่อยู่เขื่อนหาปลาไปหนึ่งกินแลงครับพี่น้อง คืออยากกินหนึ่งปลานิ่นใส่ผักกาดบ้านเฮาครับพี่น้องคือสิเป็นได้แซ่บซั่นดอก บรรยากาศวันนี้ เป็นลมนิ่งๆบัดนึงครับพี่น้อง ก็เลยว่ามาจอบเบิ่งอยู่ไม้เก่านี่ละไม้กอไผ่นี่แหละครับพี่น้องแต่เก่าปลานิ่นมันมาเล่นอยู่ อยู่หน้านี่ละน้ำท่วมน้ำท่วมให้นา ปลาปลานิ่นใส่ประมาณฝ่ามือนี่ครับพี่น้องขึ้นมาเล่นอยู่แถวน้ำท่วมให้หน้านี่ล่ะเดี๋ยวขอหาหม่องผูกเปก่อนครับพี่น้อง บ่ บ่เอาเปมานำบ่ได้ ไอ้กอไผ่น้ำ นั่งยากครับพี่น้องไป ได้การคักเด้อครับพี่น้องผูกเปแล้วบาดนี้ แต่เก่าหม่องนั่งดีๆจังซี่ สิบ่ค่อยหมานดอกครับพี่น้อง มาเดี๋ยวมานั่งซ้อมมึงปานนี้นำกันดีกว่าครับพี่น้องว่ามื้อนี้เพิ่นสิเข้ามาบ่ บักหลายครับพี่น้อง ลอยเข้ามาตอนใด ตัดโลด อุ้ยดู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 ครับพี่น้องผมว่ามันผมปลดปลดปอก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 ครับพี่น้องปลดปอกโอ้โห ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ไปของทางไหนเนาะบัดนี้ โอ้ย โอ้ยอยู่จริงๆเลยน้อง ตื่นเต้นตื่นเต้น เมื่อกี้นี่มันเป็นแบบนี้ครับพี่น้องนี่ ผมสิดึงออกแต่ว่าอันนี้โอ้ อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย รุดแล้วบ่ อุ้ยย่านรุดแล้วครับพี่น้อง เสือกขาดแล้วละมั้งนี่ ผมว่า อุ้ย เสียดายเสียดาย คิดว่ารุดแล้วล่ะ เฮ้ย ปลาน่าจะหลุดไปแล้วครับพี่น้อง เบิ่งอาการแล้ว มันบ่ดิ้นสู้เลยไหม น่าจะเป็นเนื้อมันขาดครับพี่น้อง เพราะว่าเมื่อกี้นี่ผมดึงสู้ไว้แล้ว มันดังปุ๊ดบาดหนึ่ง <laughs> คิดว่า เนื้อสิหลุดแล้วครับพี่น้องเอ้ยเนื้อสิขาดแล้วครับพี่น้องโอ้ย ตื่นเต้นฟรีเลย ยิงอยู่ไกลครับพี่น้องเห็นมันโผล่อยู่พุ่นแล้วก็เลยสาดยิงสาดน้ำก้นมันจักถือจังใดบ่ฮู้น่าจะถือวินบินแหละโอ้เมื่อกี้นี่ ดึงออกบ่ได้ <laughs> ดึงกระบอกออกจากไอ้จากผาบ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่านี่ แขนเสื้อผมมันมาเกาะ <laughs> มันมาเกาะตรงนี้ สิดึงไปก็บ่ได้สิถอยก็บ่ได้ครับพี่น้องโอ้ยมีแต่แนวเนาะเอ้า พลาดแล้วล่ะครับพี่น้องดอกแรก ตื่นเต้นพี่อีกแล้ว มันสิได้ของไว้จั่งซี้ก่อนล่ะครับพี่น้องเดี๋ยว มื้อแลงพุ่นล่ะจั่งสิ นำสายไปปลดเอาลูกดอก <laughs> คือสิเอาขึ้นมาบ่ได้ดอกคาอิงติ่งเลยน่าสิไปเกาะอยู่ในกอไผ่พุ่นล่ะครับพี่น้อง <laughs> มา เดี๋ยวนั่งซ่อมต่อดีกว่าครับพี่น้องดอกแรกก็แม่นพลาดเลยไป ปลานิลเข้ามาแล้วครับพี่น้อง ตัวน่าสิพอดีงามๆเด้อ ลองเบิ่ง โดนบ่ โดนบ่ว่ามันโดนแล้วครับพี่น้อง ว่ามันโดนอยู่เด้โอ้โดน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 ครับพี่น้อง อืม เอ๊ะฮะคือจังไปของจังไดล่ะ อ๋อนี่ นี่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 ครับพี่น้อง อืม ว่ามันสิ โตพอดีล่ะ บ่น้อยบ่ใหญ่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ต้อง ค่อยๆดึงขึ้นมา มันจังสิบ่พันงาไผ่ครับพี่น้อง นี่ อย่าเด้อ อืม หลุดงานี่ก็ว่ามันสิ ได้แล้วล่ะโอ้ลูกดอกยังอยู่ข้างล่างอยู่ ได้แล้ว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  ผีเด้อครับพี่น้องตัวนี้ <laughs> วาสนาผู้ขา ตัวใหญ่ๆบ่ได้กินได้กินแต่ตัวน้อยๆนี่ล่ะเอ้า ตัวนี้ก็ ว่ามันสิพอดีหนึ่งอยู่แล้วครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวนั่งซ้อมมึงกันต่อครับพี่น้องเพียหมานอีกจักตัวจักใดไหม เข้ามาแล้วครับพี่น้อง ปลานิลใส่ซ้ำเก่านี่ล่ะ โอ้แต่ว่ามาน้ำลึกๆเลย เดี๋ยวรอจังหวะเพิ่นจอดก่อนเด้อ ลงมึงโดนครับพี่น้องโดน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  เฮ้ย เฝ้าสาวเลยเดี๋ยวมันสิของครับพี่น้อง อย่าอย่าอย่าโอ้ บ่ของบ่ของบ่ของครับพี่น้องได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย มาบักใต้น้ำลึกๆว่ามันสิบ่ถึก ว่ามันตัวซ้ำกันนะครับพี่น้องกับตัวแรกเออซ้ำกันนี่ลิ โอ้ ผมว่า ตัวนี้นี่ใหญ่กว่าตัวแรกมาเด้ครับพี่น้องเห็นอยู่ในน้ำก็ยังตัวน้อยๆเอาขึ้นมานี่โอ้บ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้องเนาะ สองตัวนี่ผมก็ว่าพอหนึ่งกินแรงแล้วล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิลงปลดเอาลูกดอกเลยกลับเลยดีกว่าครับพี่น้องบ่ <laughs> บ่ต้องถามมันดอกบักลายดีคือสิบ่ได้กินมันดอกมื้อนี้ไป คุณ เออได้ปลามาแล้วดิ
โอ้ยไหนบอกว่าไปแป๊บเดียวไง
เฮ้ยเห็นปลาเนาะมันหมานเนาะเอ้า
โอ้มันมันบ่
เออมันแล้วเนาะ
อืม
ได้ปลานิลมาสองตัว
เอ้ย อุ้ยทำหมดเลยหรือเปล่านี่
แล้วแต่เจ้าของแล้วได้มาบ่ละพักนะ
ได้มา
เออเอาจัดไปจัดไปเดี๋ยวถ้ากินหนึ่งปลาน้ำกันก่อนครับพี่น้องจักข้าว
อืม
พี่เด้อครับพี่น้องผักกาดผม อันนี้ ปลาแม่บ้านผมเพิ่นสิเฮ็ดแค่ตัวเดียวว่าซั่นครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่งเอาไว้กินมื้ออื่นเช้าว่าซั่นมันสิ โรยรสดี เลยรอบที่แล้วเพิ่นโรยให้น้อยโพดมัน มันบ่ทั่ว อืม อืมเอาคักๆ
ใส่เบิดซองโหลด
มันจั่งสินัวๆอ่ะ เบิ่งโลดครับพี่น้องตัวเดียวก็เต็มหม้อแล้วนั่น
<laughs> ไม่ใช่หม้อน้อยเหรอ
เออบ่ธรรมดาเด้ ตัวเดียวก็ สี่ซาห้าขีดพู้นเด้อครับพี่น้องตัวนี้ เห็นอยู่ในน้ำตัวบ่ใหญ่แต่ว่าพอขึ้นมาแล้วโว้ใหญ่ใส่ได้อยู่เด้อ
ใส่น้ำต้มด้วย
หืมคือบ่เอาโรยผักให้โอ้ยเสียดายเด้ น้ำน้ำหมักปลาเพิ่นครับพี่น้อง อ่ะ ทิ่มไว้จัก สามสิบห้าถึงสี่สิบนาทีคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เอาแค่สามสิบนาทีพอครับพี่น้อง เพราะว่าปลามันโตบ่ใหญ่
อุ้ยผักเปื่อยแล้ว
ย่าน ย่านผักมันเปื่อยโพดขอจิ้มหัวมึงเนี่ยจั่งใดมีเลือดบ่
ซีดแล้ว
ซีดแล้วเอาเลย มาสุกพอดีครับพี่น้องยกเลย เอาใส่ละเข้าดิ มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับพี่น้องบาทนี้ พี่เด้อโอ้ผักเปื่อยเบิดแล้วครับพี่น้อง ผัก ผักสิบบาทครับพี่น้องนี่พี่เด้อเพิ่นซื้อนี่มาให้พร้อมครับพี่น้องมื้อนี้สิกินกับแจ่วแมงดาแม่นบ่แม่นแจ่วแมงดาบ่
อืม
เออแจ่วแมงดาตลาดครับพี่น้องนี่
น้ำพริกแมงดา
มีแต่ บ่แม่นตลาดอย่างเดียวคือ หนึ่งปลาปลาหนึ่ง <laughs> ปลานิลนี่แหละครับพี่น้องส่วนผักนี่ก็ผักตลาด แจ่วกับแจ่วตลาดมา ลุยเลยดีกว่าครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อบัดนี้ อีคุยกับแจ่วแมงดาเด้อหนึ่งปลา
อืมนัวนัว
อืมโอ้ท้องห้องลั่นเลยครับพี่น้อง อืม
นี่พุงเลย
อืม เยอะเนื้อปลา อืม หวานจ่อยๆ สามสิบนาทีพอดีนะ
อืมรสชาติ
อืม
เข้าเลย
อืม
เนื้อปลาก็ไม่แห้งมาก
ผักนี่ ละเอียดละลายในปาก แทบบ่ต้องยำเลย โอ้ แจ่วแมงดาเพิ่นเผ็ดอยู่เด้อ วงเว้นนี่ บ่มีลมพอตกแรงมากพอค่ำมาแล้ว ลมวีวีเหรอครับพี่น้อง หนาวอีกแล้ว
ลมไปนอนทุ่ง
อืม
เดี๋ยวพาไปนอนทุ่งจนเบื่อพุ่นละ <laughs> สองเดือนเนี่ย อืม
เก็บเสื้อผ้าไปอยู่ทุ่งเลย
<laughs> กินแต่หนูหลายมันก็อยากกินปลาซั่นแหล้วครับพี่น้องบ้านนี้ ก็เลย พักไปล่าหนูก่อน หาปลากินก่อน <laughs> อืม แต่ว่าแซ่บอีหลีเด้อ อืม อืม หวานจ่อยๆ ปลาก็ได้ อืม ผักกาดครับพี่น้อง อืม เข้ากันดีก็เด้อ แม่บ้านผมเพิ่นบ่มักครับพี่น้องผักอันนี้ เพิ่นก็เลยบ่กินผักกาด หรือว่าภาคกลางเรียกกวางตุ้งแม่นบ่
<laughs> อืม
ผักกวางตุ้ง <laughs> ทางบ้านผมเอิ้นผักกาด แต่ว่า ทางบ้านอื่นบ่ฮู้เด้อว่าเขาเจ้าเอิ้นจั่งใด แจ่วแมงดาเพิ่นก็บ่มัก อืม
มันเหม็น
ผู้ใดเพราะเพิ่นกินได้ทุกอย่าง แนวกินบ่ได้ก็มี แนวบ่กินก็มีครับพี่น้อง
อันอันแมงแคงก็เหมือนแมงกะแท้เลย
อืม แมงแคงก็บ่กิน
อืม มันกลิ่นเหมือนแมงไอแมงกะแท้ไหม
ขมๆกับขิวๆเอ่อกินแห้งๆเพิ่นบ่มักครับพี่น้อง นั่นบ่ขมๆกับขิวๆแหน่หน่อย ผัก ผักอิหยังก็ผักไอ้ผักขะแยง เพิ่นก็บ่มักครับพี่น้อง อืม อืม ครับ
<laughs> ลองลอง
อือได้บรรยากาศอยู่
อืม
ลมหนาววีวีกินนึ่งปลา ตัวนั้นหม้องแซ่บ ตอนแรกผมว่าสิเฮ็ด เบิดทั้งสองตัวแหละครับพี่น้องแต่ว่าแม่บ้านผมเพิ่นบอกว่า ตัวเดียวกินก็บ่เบิดดอก เพราะว่ามันตัวใหญ่
อืม อยากเคยเฮ็ดไหม
อืม
มันจั่งแซ่บ
เก็บไว้ เก็บไว้กินมื้ออื่นว่าซั่น มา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 ครับพี่น้องแซ่บๆมาเงียบๆเด้อ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าข้าวใหม่ปลามันของแท้ ครับบ่มีหม้องติคือเก่า ใส่ดอกผักเลย ดีการกินผู้เดียวบ่มีผู้ญาติอืม
บ่แซ่บดอก
อืม สุดยอด สมอยากอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้ก่อนล่ะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งมาจนจบคลิปเด้อครับผม ไปะพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สุดยอด เข้ากันดีครับแค่มังอยากครับหนึ่งป่า